คอนี่เนาะ ดวงประเด็นตึง
แต่มันยังอยู่ดิ
โอ้โห
อันดับแรกคือให้อาหารปลานะครับ วันนี้ให้อาหารปลาครับ
เขาบ่ถึง
กลางทุ่ง
โอ้ยตามมา
แล้วก็
โอ้โห
ปูอะไรปูนา
ปูนาค่ากีตะเลเลตะละละตัวน่ะ
วันนี้ก็จะมีกบคอครับ กบคอภาษากลางเขาเรียกว่าอย่างน้อ
ไม่ต้องอะไร
<laughs> จะคอดิ บักคอครับแต่ว่าโอ้หน่วยคือ หน่วยมันอยู่ไหนล่ะ
โอ้มีแต่หมดแดงตัวนี้ ยุ่งเทิงพุ่นเมือง
นี่ครับธรรมชาติแท้ๆนี่กบบักฮุ่งครับกบบักฮุ่งยาวครับ อันนี้กบบักกอก <laughs>
อ้าวหัวอาหารไปให้ปลา
ไปดูปลากัน
นั่นล่ะ
จะพาไปชมดูปลากัน
นี่
หัวอาหารไปให้ปลา
อ่ะ จะพาไปดูปลากันนะครับ
มามามา
ปลาอะไร
ปลานิลปลาตะเพียนปลาดุก
ปลาเพิ่นปลาโตปลาเฮ้า
ปลาแนะนำปลาโตปลาโต <laughs> นี่ครับ อันนี้ครับมึงดูครับ อันนี้เป็นข้าวออร์แกนิกครับว่าได้ใส่สารใดๆก็เป็น
มาดูปลาค่อน
ปลามันอยู่ในนาเหรอ
มีเพื่อนนอกก่อนด้วยวะ
นะครับ ตามรอยพ่อนะครับผม
ปลาอยู่ในนี้
เศรษฐกิจพอเพียงครับผม
อ๋อหนูเคยมา
นะครับ อุดมด้วยนา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว อันนี้ปลาขอนครับ <laughs> นี่ฝากถือนี้หน่อยด้วยหน่อย มา นี่ครับ วันนี้เราจะพา แก๊งดาราของเรานะครับชมทุ่งนะครับ
ทุกคน มันตัดหญ้าแน่นี่แม่
นี่ครับ ดูครับอันนี้คือธรรมชาติที่เรามีนะครับ
แล้วทำไมมันเป็นรูอยู่
ตรงนั้นมันล้มไงลูกตรงนั้นมันล้ม ตรงนี้ข้าวล้มครับมันจะไม่เหมือนของคนอื่นนะครับ ข้าวที่มันล้มแต่มันก็ยังมีผลผลิตนะครับ แต่ปีนี้อุดมสมบูรณ์มากครับ ดูรวงข้าวดีครับนี่คือรวงข้าว พระแม่โพธิ์ศพ มากเลย ปีนี้อุดมด้วย ข้าวในนาในน้ำมีนาในปลาในนาอะไรวะเหมือนกัน <laughs> ในนามีปู นี่ครับ ได้ นี่ครับ คือเป็น สมบัติของตาและยาย ฝากไว้ให้ลูกหลานไว้ทำกินครับผมแล้วเราก็จะ สืบสาน เจตนาของปู่ย่าตายายว่า ทรัพย์แผ่นดินผืนนี้เราจะเอาไว้ให้ลูกให้หลานต่อไป ครับผม ถ้าแปลงเป็นสินทรัพย์เราต้องไปต่อเป็นธุรกิจทำเงิน ให้มันงอกเงยพอกพูนขึ้นเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ครับผม นาผมก็จะมีไฟฟ้าแรงสูงนะครับ <laughs> อันนี้นาผมจะมีไฟฟ้าแรงสูงนิดนึง <laughs> นี่ครับบ่อปลา อันนี้มากับครอบครัวนะครับผม อันนี้คืออะไรวะ ตั้มโฮมแฮชแท็กวัน เมาแล้วม่วนอ๋ออันนี้สายจวดครับ อันนี้เขาเรียกว่าสายจวดครับ นี่ครับ ก็จะมีกล้วยครับ นี่กล้วยครับ กล้วยของยายมุกนะครับ อันนี้กล้วยยายมุก นี่ ออกแล้ว นี่กล้วยยายมุกครับ ยายมุกแกจะปลูกอะไรไปเยอะแยะไปกิน อันนี้มีตะไคร้ครับ เหมือนเดิม เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ เหมือน EP ที่แล้ว อันนี้ ต้น มะนาวครับ แม่ปลูกมะนาวไว้ อันนี้เป็นกระท่อมสำหรับเวลามาพักนะครับ กระท่อมของคุณแม่ ครับผม เราก็จะพาดูไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่เรามาจาก EP ที่แล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่าความแตกต่างมันจะเป็นไปยังไงบ้าง อันนี้เป็นกล้วยครับ กล้วยนี้เป็นขึ้นแบบที่ปลูกตั้งแต่ทีแรกแล้วก็ การดูแลแค่ไดหญ้าไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยนะครับ มันก็จะขึ้นแตกหน่อขึ้นมาอะไร
ไปดูถั่วพูดิ
อันนี้มีนี่ครับ อันนี้ ของที่อร่อยครับ ถั่วพูครับ อันนี้ปลูกเองครับ
อันนั้น ใบมันที่ยังนี่เหรอ
ขึ้น เดี๋ยวเก็บไปก่อนครับ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะครับอึ๊บ
มะนาว
อึ๊บ อันนี้เป็น ธรรมชาติไม่ได้ใส่แบบปุ๋ยอะไรมากเลยนะครับ ไม่ได้มีการแบบต้องมาใส่สารเคมีใด ๆ ทั้งสิ้น มันเป็นถั่วพูของ ยายมุกอ่ะอันนี้ถัดมาก็จะเป็นต้น มะนาวครับผม มะนาว แต่อันนี้ยังไม่ได้ออกลูกนะครับเพิ่งปลูกเป็นปีแรก อันนี้น่าจะเป็น ชมพู่ครับ อ่ะวันนี้เราจะมี โห อ่ะคืออันนี้ที่เรามาครั้งนั้น นี่ครับ จาก EP แรกที่เรามาดู นี่ครับ
เอาแบกยังละมาก
ยังไม่ได้แต่งน้อง
เออไปหันละ
จึงบ่เสียเที่ยว
โอ้คุณพ่ออรุณศิลป์ครับ อรุณหรืออีกฉายาหนึ่งอรุณน้อยเมืองขอนแก่นนะครับ ท่านกำลังแบก <laughs> แบกยังวะรับวันนี้รับบทนางแบก
คุณ ตะบนหนัก
<laughs> รับบทหนักวันนี้นิดนึงครับ จากพระเอก
มันบอก
สู่เศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงของเรานะครับ อันนี้เป็น มะละกอนะครับมะละกอเหิม หรือบักฮุ้งพวบดิสุกกันละ ไปอีกทางหนึ่ง
ยัง
แล้วก็อันนี้จะเป็น ต้นหอมครับ อันนี้ต้นหอม แม่ปลูกเองปลูกไว้ใช้เอง
เอางามเนาะ
ครับผม อันนี้บ่อที่ขุดไว้นะครับ เลี้ยงปลาแต่เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีการให้อาหารปลาให้ดูว่า มาดูว่า ปลาเราจะเยอะขนาดไหน อันนี้เป็นผักชีฝรั่งครับผม เราไปดูกันเรื่อยๆดูจนรอบสระเลยครับเราจะได้เห็นบรรยากาศ เราจะเห็นบรรยากาศของ ทุ่งนา ครับผม คนเดิมครับยายมุกคนเดิมอ่ะ
กำลังสายดัง
คุณแม่ทักทาย FC หน่อย
กำลังสายดังอยู่เนี่ย
โอเค ทักทาย FC หน่อย
เออ
เขามี FC
กำลังถ่ายภาพ
โอเคครับคุณแม่มุก
เจ้าจะมาสอดคอย
เอ้าแม่นี่ต้นนี้มันทำไมมันล้มอ่ะ
ต้นบักตัวแฮมันตัดรถอยู่
เอ๊ะ
ตัวแฮ
มันล้มเหรอ
อันตุ่นเตี้ยหรอกเตี้ยกล้วย
อันนี้ถั่วแฮ ถั่วแฮมันจะเป็นเหมือนถั่วและของ โอ้ย
นี่แก่แล้วเนี่ย
โอ้ต้นนี้แก่แล้วครับ
อีซุกแล้วอีซุกแล้วเอา
อันนี้จะสุกแล้วครับอันนี้มันสามารถเอาไปได้เลย
ตัดไป ตัดไปเลยเอามีดมานั่นในตา
อ่ะ
ตัดกล้วย กล้วยไปขึ้น
เอาไปเป็นเครือเลยครับ
ไปหอยไปเฮียน
อันนี้กล้วยครับอันนี้คือหูลูกใหญ่มาก ดูดิครับถ้าเกิดเราซื้อกินอยู่ที่ผมว่าที่กรุงเทพก็ประมาณ40
ถึงแล้ว 30 40พุ่น
บาทครับลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ปีหนึ่ง ตึงดีนะ
ล่าสุดที่ผมซื้อไปถวายหอกฐินอยู่ที่มหาสารคามครับผมเครือหนึ่ง
1 2 3 4
มีกี่หวีนะแม่แต่ซื้อมาประมาณนั้นอ่ะ280 บาทต่อหนึ่งเครือครับอันนี้ซื้อมา
ปวดเป็นได
โอ้ยปีนี้ครับผมไม่อยากพูดว่า ผลผลิตของข้าวสวยมากครับผม ดูครับไฮไลท์วันนี้คือข้าวออกรวงแก่เหลืองเต็มที่แล้วก็น่าจะประมาณอีก2 อาทิตย์น่าจะได้เก็บเกี่ยวครับ
ปลาปลา
อุ้ยในน้ำมีปลาครับ
ปลานี่คุณ
อุ้ยปลาครับดูครับ
ปลาคอน
จะซูมให้ดูเดี๋ยวก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า
ตัวปลา ปลาดิ
ปลาอยู่ในน้ำครับเป็นปลาที่แบบ
ปลาคอน
เกิดจากธรรมชาติ ปลาที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ
เดี๋ยวเอามีดมาตัดไปรถ ตามีมีดบ่
รอด้วยรอให้คนดูด้วยปลาอย่าเพิ่งให้มันเดี๋ยวให้มันแล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นมา อ่ะให้ถุงนึงก่อนก็ได้ให้ถุงนึงก่อนก็ได้
มีมีดบ่ตา
บอกจกอะไร จอบครับ แม่ต้นยัง จุกขังพอตาที่จ้างมานั่น
แดน
ต้นยังก็
ต้นมีต้นมี
ต้นนี้เทศแดนไว้ดิแม่ปลูกดิ
มันเกิดเองเรื่อยไว้บ่ตัด
ถูกมันที่พ่อตัดดิ
ตัดก็ลองมึงตัว
แม่ติดป้ายได้ห้ามตัด
เป็นได้ปะ เดี๋ยวเอากล้วยให้ลูกไปเชี่ยนี่มันแก่แล้ว
นี่ครับ กล้วย
เวลามา
อันนี้พ่อกับแม่ครับ
โจ๊กก็จับเอาจับลงหน่อยก่อน ครับ
พ่อแม่ อันนี้ตาลุนกำลังจะทำการตัดกล้วยให้ลูกนะครับ โอ้ my god
ดึงเข้ามาดึงเข้ามาอีกดึงเข้ามาอีกเออดึงเข้ามาเลยวางลงเลย
โอเค นี่ครับ เป็นการตัดกล้วยแบบ วิถีแบบ ชาวบ้านอึ๊บโดยใช้จอบครับ
ไม่เอามีดมาเนาะก็เอา
ใช้จอบ
เลย
จอบ
จอบภาษาอีสาน
ไปเลย เอาแจ้
บักโจก
บักโจกเอื้อนภาษาอีสานเขาเรียกว่าบักโจก
บักจก บักจก
ภาษากลางเขาเรียกว่าจอบแต่ถ้าจอบอีกนึงคือ
อันจอบจอบ
จอบนี้หมายถึงว่าแอบดูภาษากลางเหมือนแอบดูอย่างนี้อีกทีนึงครับผม
แอบดูแอบมองแอบดูแอบมอง
แอบดูแอบมองอีกแบบนึง
พูดแล้วทั้งนี้ป่าคนนี้จะเป่าว่านะครับไปเดินไปก่อนเดินไปก่อน
แม่เดินอ้อมรอบตา
ไปเดินไปถึงหนูดูครับ ดูปลาก่อนครับ
เอาดูนะเอาลงนี่โลดเท่าไหร่มาจักเทื่อ
เอาลองมันจะมาไหมเอาลองดูครับ
มาเพิ่นก็มาว่านพี่แล้ว
สิ
มุมนี้อ่ะ
ว่านที่ใช้ก็มีเงิด
นี่ครับ
เดี๋ยวฉันว่ามันเข้าเดี๋ยวฉันพ่อหานาทีมันก็บึ้มมา
มันหลายคือเก่าวะ
มีเรือด้วยนะครับ
โอ้ยเก่าผู้ใดมาต่อยมันได้เนาะ
ดูเรือของเรา
อยากเราหาเขาใส่ดัง
อันนี้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆครับ
มีเจ้าเยือนผู้เดียวมาใช้มือเดียวเท่านั้น
ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครับผม ทำตามห้อยพอห้อยแม่เขาว่ามันดีครับผม
บ้านไปลูก บ้านไป
เศรษฐกิจพ่อเพียงพอหลวงเพิ่นสอนไว้เฮาดีใจทุกวัน
เศรษฐกิจพอเพียง
พอหลวงได้สอนไว้เราดีใจทุกวันนี้ด้วยเดชะบารมีปกเก้าปกกระหม่อม
ครับตามนั้นครับ ตามที่พ่อพูดมาเบื้องต้นเลย คือ
เศรษฐกิจพอเพียง
เราตามรอยพ่อรอยแม่ ด้วย ตามรอยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะมีท่านเราถึงมีวันนี้ครับผมเราถึงมี การเป็นอยู่การกินอยู่
สอน
แล้วก็มีความคิด
ง่ายๆตัวตั้งใจปุ่นมันอยู่
อันพอเพียง
มันบ่มาง่ายดอกตัว
ครับผม
โอ้ยปุ่น
ใหญ่ๆ
และ
ตั้งใจ
มันรู้จักคน
เราจะปฏิบัติทำ
มัน
โอ้ยมาป่าหน่อยอะไรบ้านอยู่มันอยู่นี่ไปมัดเลย
ตาม เรามาเดินดูกันต่อไป แม่มา
ตะไคร้ได้ก็มีนะคะตะไคร้
ใช่
มันหาหน้าที่ก็มี
นะ
ไว้ยังบักนะรุ่นหน่อยรุ่นหน่อยอยู่ คนมันมากอะ ปลา ปลาไหล
ว่า ว่ารอดมันก็คือพูดดังเดียว
ใครสนใจนะครับ จะมาซื้อปลากับตาลุนได้นะครับตาลุนขายครับ ตาลุนขายด้วย
ตัวขาวหรือปลาบูนะ
โอ้ย คันคาย ครับผม
ปลาดุกใหญ่ โอ้ ปลาดุก
นี่ครับ
มันมาเพราะไร
มันหุ่นมากเพราะไหนมันกระจายตัว
นี่ครับ มาแล้วสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับ เขามานาเขายังกินแลคตาซอยนะครับสปอนเซอร์ต้องเข้าด้วยนะครับแลคตาซอยครับเข้าด้วยนะครับ ดูครับ
ปลาใหญ่มันยึดเกินก็แตกไป
มีความสุขที่สุดครับก็คือกลับมาบ้านนี่แหละ สุขที่ไม่มี
ตัดกินเนี่ยมันบ่ง่าย
อันใดแอบแฝงหรือว่าไม่ เป็นรักบริสุทธิ์ครับ ความรักของพ่อของแม่อะครับ
ของงามแล้วเอามันยังต้องเพื่อนอยู่ไหนล่ะ
นี่ครับ นี่ครับนา
อยู่ให้แหลมๆดีว่ะ
ที่ดินผืนนี้จะเป็นที่ดินของตาแบ่งให้ลูกทั้ง
ว่ารถไฟบักชี
3 คนครับลูกจะมี9 คนทั้งหมดเขาจะแบ่งให้ลูก3 คนถึงลูกสาว 3 คนจะอยู่ที่นี่
ได้คนละ6 ไร่ 6 ไร่ 7 ไร่นี่แหละ
พื้นดินอันมีค่าถึงไม่มากแต่มากด้วย
เสื้อหนึ่งข่อยยังว่าท่านปอก
คุณค่าครับ
แต่เสื้อหนึ่งไปจงไว้
ขึ้นไทยเขา เอาว่าเอะกล้วย
นี่ครับ นี่ไม่เอา ออกไปแล้วมันไม่มีที่แขวนถ้าเกิดเป็นหวีอะไรได้อยู่แต่แบบเอาแบบ
บ่ท่านดอก
เอาแต่แบบไม่ได้เอาเป็นเครือแหมเอาเป็นหวีไปได้เดี๋ยวแบ่งกับพี่ปินก็ได้แบ่งกัน มีน้อยแบ่งตามน้อยครับ นี่ครับ ดู ความอุดมสมบูรณ์ครับ เหมือนเดิมครับ
มึงดูบ่เอบอกมึงตัวเนี่ย
ดูมะละกอต้นนี้ครับ
เอาทำไมไม่มีใบล่ะ
ขาดใบครับ
ฮะขาดความอบอุ่นเหรอ
ขาดใบแต่ก็ ยังมีลูกอยู่ครับ
เอาไปกินผู้เดียว
แสดงว่าคือความ <coughs> สมบูรณ์
แต่ตลอดนี่เหี้ยอันนี้เรามันดูก่อนหรอ
นี่ครับ มะละกอ ก่อนกลับกรุงเทพครับ ถ่ายบรรยากาศดีๆ
ป้าอันตัวนี้
ท้องทุ่งนาแล้วก็ ผลผลิตต่อปีที่เรากำลังจะเก็บเกี่ยวครับผม โดยปีนี้เราไม่ได้ทำเองครับ เราจะมีสปอนเซอร์มาทำให้นะครับผมปีนี้ นี่ครับคือเรือของเรา เรือที่ไว้ใช้พายไว้ หาแบบใส่ แหใส่อวนใส่อะไรสารพัดจะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆครับ ไหนเอามาให้อาหารปลาฟกมาดูที่เนี่ยจะถ่ายปลาเขาดูอ่ะโอ้โห มี fishing park ด้วยนะครับที่นี่ครับ สนใจถ้าเกิดใครอยากเข้ามา fishing park แต่จะมีเก็บค่าหัวเข้ามาได้นะครับกับตารุณติดต่อที่ตารุณได้เลยนะครับผม
โยนลงไป โยนไปไกลๆ
นี่ครับ
เอาบ่เงี้ยบ่วานติเงี้ยไปใส่วะ
ไปแล้วครับ ดู
ไปไกลๆโยนลงลึกๆ
โฟก fishing กำลังจะตกปลาครับ
เออ นั่นแหละ
ดูที่ว่าปลาจะกินเหยื่อเขาไหม
ดึงเราดึงขึ้นดึงขึ้นเว้ย
เรามาดู
ยังเลย
เบาๆดึงเบาๆดิดึง
<laughs>
ดึงเบาๆดิ
เบาๆ
อ่ะ
โอ้ยดึงแรงมันจะ
ดูครับ ดูว่าเขาจะทำได้ไหม
ไป
เป็นกำลังใจให้นะโฟก
ดึงเบาๆดึงไม่ต้องดึงแรง
<laughs> เป็นกำลังใจให้นะ
ให้มันจมก่อน
เรา <laughs> ดูครับดู อะไรที่เป็นการลงทุนผมเอาหมดครับคนนี้สโลแกนของเขา <laughs> คือคนนี้อะไรคือเป็นการลงทุนครับ
มาผมพาไปแล้ว ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย
ดูครับ ไปแล้วมันไปแล้ว
ดึงขึ้นดึงขึ้นค่อยๆดึง เอาไหม
ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้ผลเลยครับมันยังไม่ได้ผล
ตอด
ขายดิบขายดีทุกคนนะครับ <laughs> ดูได้เลยครับ <coughs> ช่วงรอเวลาปลากินเบ็ดนะครับผม เราก็จะแพลนให้เห็นบรรยากาศท้องทุ่งที่สวยงาม สวยกว่าท้องทุ่งก็คนนี่แหละค่ะ <laughs> ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่พาสาวๆมาเดินชมทุ่งค่ะ <laughs> แต่ถ้าตัดจากภาพเมื่อคืนแล้วมัน <laughs> คิดก่อนนะ <laughs> นี่ครับ สวยมากเลยครับข้าว จะซูมให้เห็นใกล้ๆนะครับว่า ข้าวที่เราไม่ได้แบบใส่พวกสารเคมีนะครับผม มันก็จะมีความเสียของในแต่ในรวงมันจะมีเม็ดที่เป็นแบบเม็ดลีบเม็ดอะไรที่มันแบบไม่เต็มรวงอะครับ แต่มันก็คือเป็นออร์แกนิกจริงๆนะครับผม
ลงไปลงไปลงลึก
สำหรับคนที่อยู่กรุงเทพจะสนใจสั่งข้าว pre-order ผมไว้นะครับ เดี๋ยวพอมันมาเก็บเกี่ยวผมจะไปขายครับ <laughs> ขายข้าวขายข้าวครับ อันนี้ครับ ดูครับ ดูปลาครับ
ดึงนั่นน่ะติดแล้วนั่นน่ะโอ้ยลูกปลา
ปลา
<laughs> โอ้ติดได้
โอ้ดูครับ
ได้ตัวสองหมา
นี่ครับ
ปล่อยมัน
ปล่อยเลย
มันมี
ปล่อยมัน
เร็วๆ
ปลาครับนี่มันเจ็บปลา
ปล่อยมัน
หนูต้องวางลงกับพื้นก่อน
เนี่ย
ปล่อยมัน
นี่ตัวเล็กครับนี่ไซส์เล็ก
ปล่อยปล่อย
อันนี้เป็นไซส์เล็กครับ
มานี่มานี่
เก็บ
ใช่แล้วปากมันที่ว่านั่นเต
บ่
โอ้ย <laughs> ไปแล้วครับ
เอาลงไป
อันนี้
คงเป็นกรรม
ลงไปเด้อ โอ้ยเดี๋ยวป่า
มันคงเป็นกรรม <laughs> เอาแล้ว
หล่อแท
ลงไปไก้ล
เออลงไปเลยหนูลงไปเลย
เอาดึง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 
ปลาเยอะมากนะครับผม เป็นส่วนหนึ่ง
ขอเพลงหน่อย เดี๋ยวสิท้ายตอนเท่ายูซี่หาคน
เดี๋ยวเราถ่ายเสร็จดูปลาชมทุ่งพาชมทุ่งแล้วครับผมก็เราก็จะเสร็จกิจภารกิจของเรา
เออมันดิผ้าพังมันดิ
กับจันเดินทางกลับบ้านจันทบุรี and Bangkok Thailand <laughs> มาแบบมิดครับไม่ใช่มิดเลยครับมิจฉาชีพครับ <laughs> มิสแกนมิสแกรน <coughs> ครับ อันนี้คือเป็นความสุขของเราจริงๆครับที่มาอยู่บ้าน อันนี้ครับ คุณพ่อพระเอก
ปลาตะเพียน
อดีตคุณพ่อพระเอกแล้วก็ลูกศิษย์ <laughs> ลูกศิษย์กำลังให้อาหารปลาอยู่ครับ <laughs> ลูกศิษย์ไม่รู้จะลำได้เต้ยอย่างเดียวครับลูกศิษย์คนนี้ไม่มีลำครับเต้ยอย่างเดียวจวดจ้าดฟาดบึ้มครับ
โอ้หลาย
ทีมงานของเราเองครับ
โอ้ปลาตัวใหญ่โอ้ยังไม่กินเบ็ด น้ำนี่เลย
เกษียณที่ตกลงกันไว้ว่าพอเกษียณอายุราชการเสร็จเราก็จะมาตั้งวงหมอลำเป็นหมอลำแก่กันนะครับ <laughs>
พอหรือยัง
นี่ครับ ปลาเยอะแยะเลย ได้เวลาแล้ว
ปลาอยู่ไต่นี่โอ้ยมันเป็นยังไง
ต่อนะครับ ตัวใหญ่บ่พอปลา
โอ้ยสองฝ่ามือพุ่นน่ะลูก
ตีมีปลาอีหยังเนี่ยพอ
ปลานิ่นปลาในปลาอีสบปลาคอปลาดุกธรรมชาติเป็นปลาธรรมชาติ
ตี ตี เราพอเลี้ยงมันแบบอีเดเนี่ยให้อีหยังมันแน่นี่
นี่ให้แต่ตัวนี้ตัวเดียวเลย
ตีอีหยังล่ะใส่เบิ่งแน่ ตีอาหารเม็ดตีหัวอาหารเม็ดตี
หัวหารเม็ดหัวหารเม็ด แล้วก็กล้วยต้นกล้วยต้นอะไรเอาทิ้งลงเห็น
ตี
ตาม
อ๋อ
ข้างๆ กินหมดแล้วมันกินหมดเป็นผักเป็นอะไรมันชอบผัก
ตี
ปลาสุดยอด
ปลานี่พอได้จับขายป่ะครับ
บ่พอว่าขายให้พี่น้อง
ตีเอาไว้ถ้ากินที่ไว้ให้ลูกกินดิ
ให้พี่น้องกินให้ลูกกิน
ดีจังเลยโอ้
ไม่ต้องขาย พี่น้องมากินมากินเลย
ดีจังเลยครับผม
ปวดมันตั้งแต่บอกหัวสองมาปั่นมันจะตัวใหญ่ๆเลย ปวดของเปียงโอ้ย ป่าหลาย
ใจบุญแท้พ่อใหญ่รุ่น
ไม่ต้องให้ซื้อ
สิ่งดีๆตาลุนทำไว้ตัวอย่างที่ดีกว่าคำสอนครับนี่คือพอเห็นให้เบื้องแล้ว พอเราได้ทำไว้ให้ดูแล้วตัวอย่างที่ดีกว่าคำสอนครับคือการกระทำนี่แหละครับผม เฮ็ดให้เบิ้งเฮ็ดให้ลูกเบิ้ง ลูกก็เอาน้ำห้อยตีนห้อยมือพอไปสร้างไปแปลง
นี่บ่มีอยากมาหน้าอยากกินปลาได้กินจากมะละกอได้กินผักก็มี
โอ้ย นี่ครับ
ตะไคร้อะไรมีหมด
ลูกเขยเพิ่นครับลูกเขยเพิ่นกำลังตกปลาอยู่เบิ่งดูลูกเขยเพิ่นสิเป็นท้าวเงาะหรือสิเป็นจั่งใด มันบ่กินดอกยายอันมันอีพ่อให้หัวอาหารมันน่ะ เออมันก็กินหัวอาหารนี่ไปกินเนื้ออยู่ข้างล่างทำไม
เรื่องมันตาบอด
ตัวใหญ่มันอยู่ข้างใต้
บ่ล่ะเออมันก็สิมีแน่ตัวตาบอด <chuckles>
ถ้ามันหลงมาอยู่
อืม
เอามันหลงตาบอด
<chuckles> อืม
มื้อนี้อิ่มครับมื้อนี้สมบูรณ์ครับปลามื้อนี้ซุมื้อก็ให้มื้อละถุง
อืม <chuckles> อืม
2-3 มื้อต่อร้อยประมาณนี้แหละพ่อซื้อมาไว้ให้
เออก็ เป็นการก็ขายกล้วยเนี่ยไปซื้อปลาเป็นการหมุนเวียนกันล่ะพ่อตาเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเป็นการหมุนเวียนทรัพย์ในดินในน้ำไปเฮาขายกล้วยไปซื้ออาหารมาให้ปลาเฮาก็กินปลาเป็นอาหารมันก็วนเวียนกันอยู่จั่งซี้ล่ะ
ห่วยบ่ได้น้อยเด้ ขาย แม่น นี่แหล้ว
เออ
ก็ดีเด้พ่อว่า
<coughs> ถ้าเฮ็ดได้คือพ่อหลวง 100% นี่ผมก็ว่ามันก็เฮาก็อยู่ได้ล่ะ อันนี้ครับ
ปลาข้างหลัง
ดอกแคครับ บอกเลยครับว่าคือดอกแคครับ
ดอกแคธรรมชาติ
ดอกแค ที่อ้ายบ่แคนี่ครับนี่คือแบบ
บ่ได้มันดอกเปล่า เดี๋ยวมื้อใดนะจังว่าแล้วมันกินบ่ได้จังซี่ดอกมันไม่กินเลย มัน